ครับหน้ายางลงต่ำประมาณนี้แล้วเฮาพ่อขึ้นหน้าไม้เลยครับนี่ครับ มันเหลือประมาณคืบนี้ ครับเป็นไปได้นะครับ ขึ้นหน้าไม้เลยครับ ขึ้นหน้าไม้เขาก็ ตอนเขากรีดหน้านี้แล้วเขาก็ต้องกลับทางครับเอาคนละฝั่งกันเนาะ นะครับซักร่องบางๆก็ได้ครับ แบ่งครึ่งครับกามาเลย แต่ความถนัด เอาร่องนะครับเอาแรก จาก3มีนะครับ ครับ หน้าไม้เลยครับผม เดี๋ยว กินแบบดึงมีดออกเข้า นะ นี่ครับดึงออกมาหน่อย นี่กี่แบบเอียงมีด กรีดแบบลาก กรีดแบบลากมีด กระตุกเนาะ ขี่ลิ้นบ่คือกันนะครับกรีดแบบกระตุก สักล่องเดี๋ยวไปเฮีย มันบ่ลงลิ้น อันนี้แบบแนบเนาะ แนบลำต้น นี่คือแบบแนบ เอียงมีดนิดนึง นำเลยบ่ มาตามเนาะ นี่นะครับ กัน ง่ายครับ กรีดยาง ง่ายๆ สไตล์บีนายูง